สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับฝนพารวยนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยมีแนวทางเด็ดเด็ดๆมาฝาก ฝันดีอีกแล้วท่านผู้ชมฝันดีอีกแล้ว เอาแนวทางความฝันมาฝากนะครับก็มารอติดตาม มารอชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชมว่ามื้อนี้ ฝนพารวยสิได้ตัวเลขแนวทางอีหยังนะครับ เตรียมสมุดปากกานะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ฝนพารวยฝันดี ฝันดีอีกแล้วนะครับ ฝันดีคักฝันดีแน่ท่านผู้ชม ฝันเห็นเทวดา ใส่สูทขาวแล้วก็มีหมวกแหลมๆขึ้นไป จูงงัว ขาวตัวบักใหญ่ มาให้ฝนพารวย เห็นเทวดา ผู้บักงามนะครับ ใส่สูทขาว เทวดาใส่สูทขาวแล้วก็มีเป็นหมวก เป็นหมวกกันกลวยๆแหลมๆขึ้นไป จูงงัวตัวสีขาวตัวบักใหญ่หนึ่งจูงงัวมาให้ฝนพารวย แล้วก็มีนางฟ้าหาบกระตาน้ำก้น นางฟ้าหาบกระตาน้ำก้น มา สองคนนะครับนางฟ้าสององค์นะครับนางฟ้าสององค์เนาะเอิ้นเป็นองค์นั่นเถอะ หาบกระตาน้ำก้นมา น้ำก้นเทวดาผู้เทวดานั่นจูงงัว จูงงัวขาวใหญ่มาให้ฝนพารวยแล้วก็นางฟ้านั่นหาบกระตา นะครับ เห็นตัวเลขคักเห็นตัวเลขแน่ ตัวเลขอยู่ก้นงัวคือจังมี ห้อย เขียนขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงดากงัวนะครับ ตรงข้างๆงัวตรงดากงัวนั่นเห็นตัวเลขหกแปดหนึ่งว่าซั่นเถาะ งัวขาวตัวนั้นนะครับที่อั่นเทวดาเพิ่นจูงมาให้ฝนพารวย เห็นตัวเลขหกแปดหนึ่ง ส่วนนางฟ้าน่ะหาบกระตามาหาบหาบกระตาเนาะ สององค์หาบกระตามาอยู่กระตาทั้งหน้านางฟ้าองค์หนึ่งอ่ะมี หกศูนย์แล้วก็อีกกระตาน้อยหนึ่งน่ะแปดศูนย์นะครับแล้วนางฟ้าอีกองค์หนึ่งก็หาบกระตายางน้ำกวนมามีตัวเลขคือกัน สามศูนย์นะครับกระตาน้อยหนึ่งก็ห้าศูนย์ว่าท่านทอ โอ้ยฝันดีครับฝันดีเนี่ยฝันได้ตัวเลขนะครับ เอาตัวเลขมาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมสิได้มีโชคมีลาภนำกัน ก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับมักก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับ เอาความฝันมาฝากมาตอนนะครับ เพื่อ มันเข้านะครับเนาะเพื่อมันเข้าเพื่อได้โชคได้ลาภ อันนี้ ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับ ฝันดีนะครับฝันดีนะครับเนาะฝันเห็น นะครับเทวดาจูงงัว เทวดาใส่ชุดขาวงามมาเถอะงัวกับงัวขาวจูงงัวมาให้ฝนพารวย นะครับอยู่ก้นงัวอยู่บังข้างๆงัวหั่น มีตัวเลขว่าหั่นเถาะหกแปดหนึ่งมีตัวเลขอยู่ก้นงัวนั่นหกแปดหนึ่ง นะครับส่วนนางฟ้าหาบกระตาน้ำก้นมาหั่น มีตัวเลข หกศูนย์นะครับแปดศูนย์นะครับอีกองค์หนึงก็มีตัวเลขสามศูนย์ ห้าศูนย์สำหรับกระตากระตาม่นๆนะครับอยู่ข้างกระตาน่ะเขียนเลขหกศูนย์ไว้อีกกระตาอีกหน่อยหนึงก็แปดศูนย์ นะครับกระตาอีกหน่อยหนึงก็สามศูนย์กระตาอีกหน่อยหนึงก็ห้าศูนย์ว่าแต่เพิ่นหาบมานั่นเป็นกระตาเงินกระตาทองนะครับหาบมาให้ฝนพารวยฝนพารวยก็โอ้ยท่านดอกดีอกดีใจ ดีอกดีใจบ่คิดว่าสิได้ว่าท่านดอกบ่คิดว่าสิได้งัวงามเนาะเทวดาเพิ่นเอางัวงามมาฝากว่าท่านดอกบ่คิดว่าสิได้ โอ้ก็ดีอกดีใจนะครับก็ เลยฟ้าวมานี่นะฟ้าวมาเฮ็ดคลิปฟ้าวมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมนี่ล่ะเพื่อสิอาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นเพียงแนวทางว่าซั่นล่ะเป็นเพียงแนวทาง เพื่ออาจสิได้โชคได้ลาภ นำฝนพารวยนะครับเพื่อเทวดานางฟ้า เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภว่าซั่นเถาะเพิ่นหาบกระตาเงินกระตาทองมาให้แถมจูงงัวงามมาให้ฝนพารวยพร้อม โอ้ยมาดีอกดีใจคักแน่แท้นะครับมาดีอกดีใจคักแน่แท้นะครับ ฟ้าวเอาแนวทางความฝันมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับเพื่อท่านผู้ชมอาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันว่าซั่นเถาะเอาสรุปตัวเลขให้ว่าซั่นเถาะหกแปดหนึ่งนะครับหกศูนย์แปดศูนย์นะครับสามศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เด้อท่านผู้ชม หกแปดหนึ่งนะครับหกศูนย์ นะครับแปดศูนย์สามศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับมาฝากมาตอนเด้อใส่วิจารณญาณเบื้อง นะครับขันมัก ตามความฝันฝนพารวยกับจังเอาไปลงทุนนะครับขันบ่มักกับผ่านไปเด้อท่านผู้ชม เอามาฝากมาตอนนะครับหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับรวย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 เด้อ